ในการขายงานนะฮะ คุณเชื่อไหม 80% เลยเนี่ย ลูกค้ามองที่ รอยยิ้มกิริยามารยาท ก่อนเลย 80% ส่วน 20% เนี่ย เป็นเรื่องของฝีมือ เพราะว่าทุกคนเนี่ยฝีมือ เท่าเทียมกันนะครับ มนุษย์ นะครับทุกผู้ทุกนามนะครับ ยิ้มในภาษาเดียวกัน เพราะการยิ้มเนี่ยมันเป็นภาษาสากลเลยนะฮะ อันดับแรกคุณต้องยิ้ม แล้วก็คุณต้องรักงานเสียก่อนนะฮะพอถ้าคุณรักงานแล้วเนี่ย ลูกค้าก็จะรักคุณนะครับ คุณก็จะ ขายของได้นะครับ นิยามของความพึงพอใจนะครับ ของลูกค้านะครับ มี2อย่างเท่านั้นเองคือ อยากได้กับต้องได้ การทำงานนะครับมัน ไม่ง่ายนะ บางทีการที่คุณจะหาลูกค้าสักคนนะคุณต้องใช้เวลา เป็นเดือนเดือนเลย แต่คุณจะเสียลูกค้า ไปในเพียงเสี้ยววินาที จากพฤติกรรมของคุณนะครับ เช่นคุณ ชักสีหน้าใส่ลูกค้า ทำท่าไม่พอใจลูกค้า ทำท่าดูหมิ่นลูกค้า นะครับ ไม่ได้เลย สิ่งที่สำคัญที่สุดของการค้าขายนะครับ การบริการคือ ใส่ใจลูกค้านะครับ คุณต้องคิดว่าคุณต้อง เอาสิ่งที่ดีที่สุด ที่คุณอยากได้ให้กับเขานะครับ ยกเว้นการหลอกลวงเด็ดขาดเลยนะฮะ อย่าเด็ดขาดนะครับ ในโลกของธุรกิจนะครับ ทุกคนคือลูกค้าหมดเลย นะครับ ไม่ว่าเขาจะซื้อ หรือไม่ซื้อนะครับ เขาคือลูกค้าของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องช่วยลูกค้านะครับ เช่นเขามีปัญหานะครับ คุณก็ต้องช่วยแก้ปัญหา เพราะถ้าเขามีปัญหานะครับ คุณก็ต้องช่วยแก้ปัญหาให้เขา แต่ในการที่คุณจะสามารถแก้ปัญหาให้ผู้อื่นได้ คุณ ต้องลืมปัญหาของตัวเองก่อนนะครับ เช่นความเครียดต่างๆ จากปัญหาทางบ้าน จากปัญหาเพื่อนร่วมงาน อะไรต่างๆนะครับ คุณต้องลืมไป คุณต้องทิ้งไป แล้วก็ยิ้ม ยิ้มนะครับ ยิ้มอย่างมีความสุข ทัศนคติที่ดีก่อน เมื่อคุณ หมดปัญหาของตัวเองแล้ว ตอนนี้คุณก็พร้อมจะแก้ปัญหาให้กับผู้อื่น นะครับ แก้ปัญหาให้กับลูกค้า ยิ้มเลย ยิ้ม ยิ้มอย่างเดียวนะครับ ยิ้มมาจากหัวใจเลย ยิ้มแบบจริงใจ ช่วยลูกค้าแก้ปัญหา นะครับ เพราะว่าเราเป็นที่ปรึกษา แต่อย่าคิดว่าลูกค้าเป็นตัวปัญหาเด็ดขาด ไม่งั้นความคิดมันจะ ชี้นำมาที่พฤติกรรมและใบหน้านะครับ นั่นแหละ ปัญหาของคุณจะมาแล้ว เพราะฉะนั้น รอยยิ้ม คือสิ่งที่ดีที่สุดของการขายงาน และขายสินค้านะครับ เมื่อคุณยิ้ม คุณก็จะได้ลูกค้าทันทีนะครับ ยิ้มครับ